ครั้งหนึ่งในชีวิตมีความฝันอยากจะไปเที่ยวเกาหลี
ครับ เออตามไปตาม
นะ
อืม
รอย
ตามรอยซีรีส์อะไรแบบนี้คุณผู้ชมครับ หลายคนน่าจะเป็นแบบนี้แต่ปัญหาคนไทยไปติดตม.ที่นั่นครับเข้าประเทศเขาไม่ได้
โอ้โห เครียดเลยนะ
เก็บเงินซื้อตั๋วซื้อทัวร์ตั้งนาน แต่ไปติดตม.ถูกส่งกลับซะงั้น
อดเที่ยวเลย
เสียตังค์ฟรีนะฮะคุณผู้ชมครับแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลี
เออ
มันกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะในเทรนด์ของ X ของประเทศไทยเรานี่ แบนเที่ยวเกาหลี
ครับ
เพราะว่าไปติดตม.ถูกปฏิเสธการเข้าประเทศ ต้องเท้าความแบบนี้นะครับ คือตอนนี้ทางเกาหลีใต้เขาอนุญาตให้คนไทยเข้าเกาหลีใต้โดยไม่ต้องขอวีซ่า
อ่า
แต่ต้องผ่านการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ตม.
แล้วมันเข้มงวดมากขึ้นไง
เข้มงวดมากเลยนะ
อืม
ต่อให้คุณมีเอกสาร คุณมีตั๋วกลับ คุณมีแผนการท่องเที่ยว คุณมีที่พักชัดเจน
ครับ
บางคนก็ไม่ได้เข้าเกาหลีใต้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่
ถูกจับตาเป็นพิเศษเพราะอะไรคำว่าผีน้อยมันมาอีกแล้ว
โอ้
คือก่อนหน้านี้คนไทยไปทำงานที่นั่น คือตอนไปแบบถูกกฎหมาย พอครบเวลาแล้วคุณไม่กลับไง
เออ
คุณแอบทำงานต่อเขาเรียกว่าผีน้อย
อา ครับ
แล้วอยู่ที่นั่นเยอะๆมากๆนะฮะก็จะมีบางช่วงที่เขาเปิดให้คุณกลับมาแบบที่จะไม่ถูกแบ็คลิสต์
อืม อา
แต่ก็ยังมาไม่หมดนะ
อันนั้นน่ะตอนที่ช่วงปล่อยผีอะไม่ยอมกลับ
นั่นแหละก็ยังอยู่นะฮะ
อืม
นี่จนจะฮาโลวีนอีกแล้วเนี่ยคุณยังอยู่อีกรอบเลยอ่ะผีน้อยอ่ะมันก็เลยส่งผลให้คนไทยที่อยากจะไปเที่ยวไปติดตม.ที่นั่นเยอะมากๆ
อืม
มีอยู่หนึ่งคนครับเขาแชร์ประสบการณ์เขาบอก ขนาดเขาไปเที่ยวเกาหลีมาแล้ว4ครั้ง
อา
4 ครั้งไม่เคยมีปัญหา แต่ครั้งที่5ครับ เข้าประเทศไม่ได้ คือเจ้าหน้าที่ตม.ดันมาถามเขาบอกว่า คุณมาเกาหลีใต้4ครั้งแล้วยังเที่ยวไม่พออีกเหรอ
ก็ฉันชอบเที่ยวอะผิดหรือืไง
อ ม
นี่เขาตีความแบบนี้แล้วนะว่าครั้งที่5คุณอาจจะมาเป็นผีน้อยอะไรแบบนี้
<chuckles> ว่า
คือกลายเป็นว่าความรู้สึกของคนไปเที่ยวเขาบอกเขามองว่าคนไทยเป็นอาชญากรไปแล้วหรอ มันรู้สึกแบบนั้นไปแล้วอ่ะ
เอาจริงนะมันก็คนไทยที่อยากไปก็เยอะแต่หลังๆคนคิดเยอะก็มีเหมือนกันนะคนที่แบบ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่
ไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวกลัวแบบเนี้ย
อืม
ใช่บางคนนะครับเป็นแฟนคลับของศิลปินที่นั่นวง
เออ
Oh My Girl นะฮะเขาบอกว่าเขาจะมางาน meeting นะเขาถึงขั้นต้อง
เออ
วิดีโอ คุยกับศิลปินที่ชื่อว่าแบยูบินเนี่ยคือเขาเป็นแฟนคลับที่อยู่อันดับต้นๆเนี่ยกำลังจะไปมอบของขวัญให้กับศิลปินเป็นจำนวนมาก
ครับ เขาเรียกว่าไปร่วมงาน fansign ก็คือว่า
อืม
ได้สิทธิ์ที่จะไปหาศิลปินแล้วแต่ไปติดที่ตม
ใช่ ติดตม.ครับแล้วสิ่งที่ทำได้ก็ต้องวิดีโอคอลคุยกันแทนครับแล้วตัวของศิลปินแบยูบินก็ต้องออกมาขอโทษด้วย
เออ อื้อฮือ
นะคือมันถึงขั้นนั้นแล้วขนาดมีข้าวของมีภาพโชว์ว่าฉันคือแฟนคลับศิลปิน
ครับ
ก็ยังไม่ได้เข้าประเทศนี่ยังไม่นับอีกกรณีหนึ่งที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้นักร้องของคนไทยไม่ผ่านตม.ที่เกาหลีบอกว่าจะไปเที่ยวแต่จริงๆรับงานคอนเสิร์ตครับ
ไปร้องเพลงที่
ค่ะ
ไปร้องเพลงที่นั่น
นั่น
อืม
นะฮะแต่ไม่ได้บอกกับตม.เขาตรงๆไงว่าจะไปร้องเพลงก็คิดว่าแบบไปไม่กี่วันน่ะ
อา อันนี้เป็นเคสนักร้องลูกทุ่งใช่ไหม
ใช่นักร้องลูกทุ่งนะอักษรย่อจอจานนะฮะ
ใช่
โจแน่เลยว่ะ
เนื่องจากว่า ไปร้องเพลงตอนไหนก่อน
โจนะ
<laughs> คือพอมันมีปัญหาแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้คนที่อยากจะไปเที่ยวจริงๆอ่ะ
ครับ
เข้าเกาหลีใต้ไม่ได้ล่าสุดมีความเห็นจากแรปเปอร์ชื่อดังครับคุณโจอี้บอย
คนละจอกันนะ
คนละจอกันแล้วนะคุณโจอี้บอยบอกแบบนี้นะไอ้เรื่องเข้าเมืองเกาหลี น่าจะให้มีการยื่นขอวีซ่ากันไปเลยนะจะให้ไปจะไม่ให้ไปบอกมาเลยดีกว่าตั้งแต่ต้นทางจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองซื้อตั๋วบินไปติดอยู่ที่ตม.
อืม เออ
เพราะก็ต้องยอมรับนะฮะเกาหลีใต้ก็เป็นเมืองในฝันของหลายๆคน
ใช
คือ่ไปติดแล้วถูกส่งตัวมามันรู้สึกแย่นะ
ครับ
ค่ะ
อนุญาตไม่อนุญาตเอาตั้งแต่ต้นทางไปเลยติดขัดตรงไหนจะเอกสารอะไรเพิ่มเติมบอกมา
ครับ
จะได้ไม่ต้องไปถูกกักตัวที่นั่น
คือก็เอาให้เหมือนระบบของหลายประเทศเนาะขอวีซ่าจนกว่าจะได้อะ
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าได้วีซ่าแล้วได้เข้าแน่จน
ใช่
อืม
ยกเว้นคนก่อคดีอะไรไว้แล้วมีวีซ่าหนีเข้าไป แต่ว่าหลายคนเขาก็บอกว่าอ่ะมันก็ต้องเริ่มต้นกลับมาที่คนที่ทำมีประวัติไม่ดีอะ
ค่ะ
ทำให้ภาพของคนไทยประวัติไม่ดี เหล่านี้เองพวกคุณไปอ่ะถ้าพูดง่ายๆนะ คุณก็ไปแล้วก็เห็นแก่ตัว มันทำให้คนที่เหลือคนไทยทั้งหมดเนี่ยพลอยเดือดร้อนไปด้วยใช่ไหมครับ
อืม ลำบาก อืม
ครับ
คุณผู้ชม